สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้พี่วัดจะพาทำ ตำแตงนะคะ แตงร้านเนี่ยค่ะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีเนี่ยนะแตงร้าน มะเขือเทศลูกหนึ่งมะนาวลูกหนึ่งนะคะ จะใส่กะปิ อันนี้เป็นมะขามเปียก พริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะคะกุ้งแห้งค่ะ อันนี้มีถั่วป่นนิดนึงแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ มาดูวิธีเลือกแตงร้านนะคะถ้าจะดูว่าให้สดกรอบอร่อยเนี่ยนะคะสังเกตว่าเขายังจะมีขั้วดอกติดอยู่ แล้วมาดูตรงส่วนตรงหัวเนี่ยก็จะไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยการปอกเปลือกแตงร้านนะคะเพราะว่าจริงๆเปลือกแตงร้านเนี่ยจะแข็งนิดนึง แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ปอกนะคะก็เวลาที่เราสับรวมกันก็จะไม่แข็งมากนะแต่ว่าพี่วัดใช้ วิธีปอกออกทั้งหมดดีกว่านะคะ จะได้เคี้ยวง่ายๆ หรือจะปอกไม่ทั้งหมดเช่น ปอกส่วนหนึ่งเหลือไว้ส่วนหนึ่งก็ได้นะคะเช่น ปอกไปข้ามๆแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำมาสับนะคะ แตงร้านเนี่ยค่ะแตงร้านเนาะพี่ว่าจะใช้ทั้ง ใส่เมล็ดเข้าไปด้วยนะ เพราะว่า เมล็ดเขาเนี่ยมันไม่ได้แก่ นะคะ ถ้าเป็นแตงกวาเนี่ย เมล็ดข้างในเขาจะแข็งนะแต่ถ้าเป็นแตงร้านเนี่ย เมล็ดเนี่ยจะอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะออกหวานด้วยนะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะว่าสับ แบบชนิดไหนจะแบบสั้นแบบยาว แบบละเอียดก็ว่ากันไปเนาะ แต่ของพี่วัดใช้ประมาณนี้ก็คือแตงเนี่ยเขาจะเนื้อเขาจะนิ่มไม่ใช่นิ่มคือเขาจะนุ่มอยู่แล้วไม่แข็งอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้ เนี่ยค่ะเมล็ดข้างในเขาอ่อนๆนะคะ สามารถใช้ ผสมกันไปได้เลยนะคะ บางคนก็ใส่เปลือกเข้าไปด้วยเพราะว่าถ้าใส่เปลือกเข้าไปเขาจะได้แบบเหมือนกับไม่นิ่มเกินไปอ่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่า นะ อย่างที่บอกอ่ะ เขาเป็น เนื้อเขานุ่มอ่ะ ไม่เหนียว คนที่ลดความอ้วนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกที่เป็นโรคเกาต์นะคะ อันนี้คนที่เป็นโรคเกาต์อาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคเกาต์เนี่ย ทานได้นะคะ เป็น ผักที่ฉ่ำน้ำ กินแล้วไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ เราก็เตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ แตงร้านนะคะ เราสับไว้เรียบร้อย ส่วนประกอบมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมี กะปิ พริกขี้หนู กระเทียม กุ้งแห้ง อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ซึ่งพี่วัดเอา ไปต้มมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือคั้นน้ำมะขามเปียก แล้วก็เอาไปต้มให้สุกนะคะ มีมะนาว มะเขือเทศ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะใส่ถั่วป่นลงไปนิดนึงนะคะ มาลงมือตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ พี่วัดใช้พริกแห้งเพราะว่า มันจะเข้ากันกับการตำ แตงเนาะ ใช้พริกแห้งจะอร่อย แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไปตำ บุบๆ ก็แค่บุบๆนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดเนาะ กุ้งแห้งเนี่ย เวลาที่เรา เคี้ยวอ่ะ มันจะได้รู้สึกได้เคี้ยวเนื้อกุ้งนะคะ ใส่กะปิเข้าไปนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะใส่ ปลาร้านะ แต่พี่วัดใส่กะปิแทนนะคะ ใส่กะปิขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ปรุงรส ทุกอย่างก็เหมือนกับการทำส้มตำอะนะคะ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ใส่ไป1ลูก ถ้าใครที่จะใช้มะเขือเทศ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นส้มตำเนี่ยนะเขาจะใส่มะเขือเทศสีดาเนาะ มันจะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยว อมหวานนิดนึง แต่อันนี้ไม่มี แบบนั้น แล้วก็ ใส่มะนาว ก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสส้มตำนะคะ ที่ว่าจะใส่แค่มะนาวแค่ซีกเดียวก่อนนะ เพราะว่า แตงเนี่ยมันจะปรุงรสได้ รับรสได้เร็วมากๆเลยนะคะ ใส่น้ำปลา คือความเค็มของเราก็จะอยู่ที่กะปิ แล้วก็ กุ้งแห้งนะ เขาก็จะมีรสเค็มอยู่บ้างแล้ว แล้วก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกที่ พี่วัดต้มไว้แล้วนะคะ หอมเชียว หอมส้มตำขึ้นมาในทันที เสร็จแล้วก็จะ ใส่แตงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ แตงเนี่ยเขาจะมีความฉ่ำน้ำนะคะ ปรุงง่ายมาก ว้าย จะน้ำลายไหลยังไงไม่รู้ เวลาเราตำนี่เราก็ตำโยงๆนะคะ ตำแค่ให้พอเข้าเนื้อเนาะ แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ ชิมดูก่อนนะ เผ็ดมากเลย พริกแห้งค่ะเผ็ด เดี๋ยวจะเติมน้ำมะขามอีกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เปรี้ยวยังเปรี้ยวน้อยอยู่ อ่ะชิมอีกรอบสิ ขอน้ำปลาอีกนิด ง่ายๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ของกินที่เราทำกินเองน่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ปรากฏว่าลืมใส่น้ำตาลค่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื้อแตงเขาจะมีรสหวานๆเนาะพี่วัดก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาล แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่จานได้เลย เสร็จแล้วก็จะใส่ถั่วนะคะ ถั่วที่เราถั่วคั่วป่นลงไปนิดนึง ก็เพราะว่ามีถั่ว คือมีเหลืออยู่ว่างั้นเถอะ ก็เลยเอามาใช้กับตรงนี้นะคะ ตำแตงนะคะ พี่วัดก็จะต้มเส้นหมี่นะ ใส่เส้นหมี่ต้มลงไปด้วย ใส่ตรงไหนดี ก็คือต้มแล้วใส่มาเลยเนาะใส่เส้นหมี่ต้มเข้าไปนะคะอุ้ยร้อนๆหรือใครจะใส่เป็นขนมจีนก็ได้นะคะ แต่พี่วัดใช้เส้นหมี่ต้ม ไม่มีขนมจีนค่ะวันนี้ ก็จะได้ตำแตงกับเส้นหมี่ต้มนะคะ เป็นอาหารที่สามารถจะคือทานแล้วไม่อ้วนนะคะ แบบนี้สำหรับสาวๆที่ต้องการลดความอ้วนใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ อาหารจานเดียวของเราก็พร้อมแล้วนะคะโหเยอะมากเลย <laughs> อาหารจานเดียวแต่มันเยอะเนาะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะ มันง่ายมากเลย แต่ว่ามันก็อร่อย ตำแตงนะคะ มันจะเข้าเนื้อ มันจะปรุงง่ายอะค่ะเพื่อนๆนะคะ อร่อย ใครจะทานกับ ทานเปล่าๆก็ได้ ทานกับขนมจีนก็ได้เนาะ อันนี้เป็น เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ต้ม ว้าว เยอะมากกว่าไหมเนี่ย อร่อยค่ะ มันจะได้สัมผัสเนื้อกุ้งด้วยนะ กุ้งแห้งเนี่ยค่ะ แต่ก็เผ็ดอยู่ นี่คือรสชาติจี๊ดจ๊าดนะคะ เผ็ดแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ แนะนำกับเพื่อนๆสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ใช้เมนูนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ